นี่ฮะคุณผู้ชม
โอ้นึกว่าเป็นฉลงเหรอ
เออสาเหตุเนี่ยก็ถูกจับแค่ว่าหลบหนีเข้าเมืองแต่สุดท้ายเนี่ยต้องเสียชีวิตเลยนะครับเหตุสลดครั้งนี้เกิดบนถนนสายบ้านคลองหลวงโคกขามในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับหลังเกิดเหตุทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมไปถึงผู้แทนอัยการจังหวัดและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดได้เข้าร่วมตรวจสอบด้วยนะฮะสาเหตุเพราะว่ากรณีนี้เนี่ยเป็นการเสียชีวิตขณะที่ ตำรวจเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่เลย โดยตำรวจเปิดเผยว่าผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจอครับอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีก่อนหน้านี้นายจอเนี่ยถูกตำรวจสายตรวจของสภ.โคกขามเข้าตรวจสอบขณะที่นายจอเดินอยู่ริมถนนเนื่องจากว่ามีพิรุธครับนายจอเนี่ยเห็นรถตำรวจขับผ่านแล้วมีพิรุธลุกลี้ลุกลนแปลกๆตำรวจก็เลยขอดูบัตรอนุญาตแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ต้องพกติดตัวไว้เสมอแต่เจ้าตัวกลับไม่สามารถนำมาแสดงให้ตำรวจดูได้ ตำรวจสายตรวจจึงควบคุมตัวเอาไว้เพื่อนำตัวมาสอบปากคำที่สภ.โคกขามแต่ปรากฏว่าขณะที่นำตัวนายจอและแรงงานชาวเมียนมาอีกสามคนไปสอบสวนที่โรงพักนายจอแอบสะเดาะกุญแจมือที่คล้องอยู่กับผู้ต้องหารายอื่นนะ แล้วก็กระโดดลงจากท้ายรถแต่จังหวะกระโดดคุณผู้ชมนายจอเสียหลักล้มอย่างแรงหน้ากระแทกพื้นคอหักเสียชีวิตครับ
เขาเขาหล่นลงไปได้ยังไง
เขาน่าจะถอดกุญแจมั้ง
เขาถอด
ครับ
เขาถอดเองเหรอ
ใช่
แล้วเขาโดดหรือว่าไง
เขาก็โดดพี่
แล้วแล้วจากที่มานี่มีตำรวจนั่งข้างหลังมาไหม
ไม่มีพี่
มีไหม
ไม่มีครับ
ก็คือถอดกุญแจมือเสร็จแล้วก็กระโดดลง
ใช่
นี่ฮะไปสอบถามจากผู้ต้องหาที่มาด้วยกันนั่นแหละนะฮะโดยหลังจากนี้จะสอบปากคำผู้ต้องหาอีกสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์อย่างละเอียดรวมถึงติดตามญาติของผู้ตายมาให้ปากคำส่วนตำรวจสายตรวจหนึ่งนายที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาและเป็นคนขับรถตำรวจคันนี้เนี่ยก็จะมีคำสั่งให้เขียนรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดและสอบปากคำอีกครั้งก่อนจะพิจารณาดำเนินการในขั้นตอนต่อไปครับ